สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ วันนี้ก็เป็น อี พี แปด แล้ว นั่นแสดงว่า ห้าสิบหก วันแล้วครับ เพราะว่า หนึ่ง สัปดาห์เราพบกันทุกวันศุกร์นะครับ เพื่อนๆครับ ผมคงไม่ย้อนว่า อี พี หนึ่ง ถึง อี พี เจ็ด คืออะไรละ เพราะมันจะเริ่มยาวมาก <coughs> เราว่ากันเรื่อง อี พี แปด เลยนะครับ อี พี แปด วันนี้ก็เรื่องที่ผมอยากคุยก็มีเยอะเลยนะครับ หัวข้อของมันก็คือเขาบอกว่าความสำเร็จไม่ได้เป็นอภิสิทธิ์ของคนรวยเท่านั้น ความสำเร็จไม่ได้เป็นอภิสิทธิ์ของคนรวยเท่านั้น เป็นสมบัติของทุกๆคนครับ คุณครับ จงอย่าขาดความมั่นใจ ขอให้เชื่อมั่นในพลังของออกซิเจน ที่เราหายใจเข้าไปทุกๆวัน ทุกๆวินาทีถ้าคุณเชื่อมั่นในพลังของออกซิเจน คุณจะไม่กลัวที่คุณจะก้าวเดินต่อไป ตราบใดก็ตามที่เรายังคงก้าวต่อไป ระยะทางของตอนต้นทางกับปลายทาง มันจะค่อยๆแคบลง แคบลง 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 นะครับ แล้วมันจะสั้นลง สั้นลง สั้นลง เพราะฉะนั้นตราบใดก็ตามที่เรายังคงก้าวต่อไปนะครับ ระยะทางของต้นทางจนถึงปลายทาง มันจะค่อยๆแคบลงและสั้นลงด้วยวิธีการก้าวของเรานั่นเอง เพื่อนๆครับ ถ้าเขาเดินไวกว่าเรา แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะเดินไกลกว่าเขาไม่ได้ ถ้าเขาพูดเก่งกว่าเรา เราอาจจะเป็นคนที่ฟังเก่งกว่าเขาก็ได้ เพราะฉะนั้นคุณครับ อย่าให้ความล้มเหลวในอดีต มาฉุดรั้งให้เราไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ หลายๆคนครับ พอล้มเหลวในอดีตแล้วเนี่ย มันฉุดรั้งทำให้รู้สึกว่าไม่กล้าที่เราจะก้าวแล้วก็เริ่มต้นใหม่ ดังนั้นตราบใดก็ตามถ้าเรายังมีลมหายใจแม้จะล้มลุกคลุกคลานสักเท่าไหร่ คุณจงตั้งใจ ที่จะยืนหยัดที่จะก้าวต่อไปและมีลมหายใจต่อไป เพื่อนๆครับถ้าจะคิดให้การตายเนี่ยมันง่ายนะครับแต่จะคิดให้การเกิดเนี่ยไม่ใช่ง่ายเลยเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเราจะหาวิธีทางตายนะครับเราต้องอยู่รอดให้ได้ในทุกๆวินาทีของชีวิต เพื่อนๆครับ ทีนี้วิธีการที่เราจะยืนหยัดอยู่ยังไง เนี่ยฮะผมอยากจะบอกวิธีการสักสามวิธีการ นะครับอันที่หนึ่งเลยเขาบอกว่าวิธีการคิด วิธีการคิดเป็นเรื่องสำคัญมากเขาบอกว่ามนุษย์เกิดได้เพราะคิด และมนุษย์ก็ตายได้เพราะความคิดเหมือนกัน <coughs> ตลอด ยี่สิบสาม ปีในซูเรียนเนี่ยครับผมเห็นคนเกิดเพราะความคิด มากทีเดียว ตอนที่เราเริ่มต้นทำซูเรียนเนี่ยครับ คิดว่าจะทำคิดว่าจะสปอนเซอร์คิดว่าจะชวนคิดว่าจะขายคิดว่าจะประสบความสำเร็จคิดว่าจะมีตำแหน่งคิดว่าจะมีงานมีเงินมีเกียรติมีชื่อเสียงมีมีผู้นับหน้าถือตาในสังคมมากมายพอคิดได้อย่างนี้เนี่ยครับโอ้โหทุกคนมุ่งมั่นโฟกัสไปในที่เป้าหมายเลย นะครับเนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถเกิดได้เพราะวิธีคิด แต่ในเวลาเดียวกัน มันก็ตายได้เพราะวิธีการคิดเหมือนกัน บางคนเนี่ยครับคุณครับผมเสียดายมากเลยนะบางคนเนี่ย ไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย พ่ายแพ้ความคิดของตัวเอง <coughs> นะครับ พอคุณเริ่มเริ่มที่คุณจะพ่ายแพ้ความคิดตัวเองปุ๊บเนี่ยความคิดของเราเนี่ยมันก็ทำให้เส้นทางมันเป๋ไปเลย เพราะนั้นคุณครับก็บอกว่าทรัพย์สินที่สำคัญที่สุดของมนุษย์เนี่ยคือวิธีความคิดเนี่ยครับถ้าคุณคิดให้เป็น คุณจะสามารถพาชีวิตตัวเองได้เพราะอะไรฮะเพราะชีวิตของเราเนี่ยคือผลลัพธ์ที่เกิดจากความคิดเพราะฉะนั้นคุณครับ ผมเคยหลายครั้งมากที่บางทีเป๋เหมือนกัน แต่ผมพยายามที่จะดึงตัวเองกลับมาให้ได้ว่าเฮ้ยอย่าคิดแบบนั้นถ้าคิดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีผลลัพธ์แบบนี้ ถ้าคิดแล้วเป็นผลลัพธ์แบบนี้เราไม่คิดเราเปลี่ยนวิธีการคิดใหม่วิธีการคิดใหม่ที่เป็นเรื่องของการบวกเนี่ยบางทีมันจะเจ็บปวดนะ แต่เราจำเป็นนะครับเพราะเรารู้ว่าเส้นทางที่มันจะไปสู่สวรรค์เนี่ยมันไม่ใช่ง่ายเลย คุณอยากจะเห็นคุณเห็นบางคนเห็นความสำเร็จในวันนี้ของเขาเนี่ยคุณต้องถามก่อนว่าอดีตเขามาเขากว่าจะได้วันนี้มาเป็นยังไง นะฮะอันที่สองเขาบอกวิธีการรับมือ วิธีการรับมือก็สำคัญนะครับ วิธีการรับมือเนี่ยคุณถ้าเกิดเราตระเตรียมทุกอย่างพร้อมนะถ้าเราตระเตรียมทุกอย่างพร้อมเนี่ย ย่อมปราศจากวิบัติภัย หลายคนเตรียมตัวไม่พร้อม อย่างโควิดที่ผ่านมาบางคนไม่ได้เตรียมตัวพร้อมเลยที่ว่าจะมาเจอสิ่งเหล่านี้พอเจอปุ๊บเนี่ยครับภัยวิบัติมาทันทีรับไม่ไหวครับรับไม่ทัน เพราะฉะนั้นคุณครับก็บอกว่าอย่าดูคนที่ประสบผลสำเร็จในตอนที่เขาสำเร็จ อย่าดูคนที่เขาประสบผลสำเร็จในตอนที่เขาสำเร็จ <coughs> คุณจงดูคนที่ประสบผลสำเร็จ เขารับมือและจัดการกับความผิดหวังหรือความล้มเหลวในแต่ละครั้งนั้นอย่างไร สำคัญมากครับ มีปรัชญาจีนอันนึงเขาบอกว่าอิ่มก็ยังต้องพกเสบียง แล้งก็ยังต้องพกร่มเพราะว่าอิ่มต้องพกเสบียงเพราะถ้าคุณเดินทางไปครึ่งทางมันเกิดหิวแล้วคุณจะหาอาหารที่ไหนเพราะนั้นเมื่อถึงแม้เราจะอิ่มเราก็ต้องพกเสบียง แล้งเราก็ต้องพกร่มเพราะว่ากลางทางอาจจะมีฝนตกนะครับแต่ในสุดมันก็สามารถกันแดดได้ เพราะฉะนั้นคุณครับ วิธีการคิดวิธีการรับมืออันที่สามก็บอกว่าสงครามของชีวิตที่แท้จริง คือการที่คุณจะต้องสะสมความมั่งคั่งและความมั่นคง สงครามชีวิตที่แท้จริง ต้องเกิดจากการสะสมความมั่งคั่งและความมั่นคงโดยเฉพาะความรู้ครับ เพื่อนๆครับณปัจจุบันนี้ความแน่นอนของความรู้ นับวันยิ่งพึ่งพาอาศัยไม่ได้เลย เพราะความรู้ของวันนี้ มันจะกลายเป็นเรื่องเก่าของในวันพรุ่งนี้แล้วมันจะใช้ไม่ได้ในวันพรุ่งนี้ทันที อ่าเพราะฉะนั้นคุณครับเมื่อเรารู้วิธีการอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับสำคัญที่สุดก็คือคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ทัน นะครับรับวิกฤตทุกอย่างให้ทันเราต้องสำนึกในวิกฤตให้ทัน <coughs> เขาบอกว่า ลักษณะพิเศษที่สำคัญลักษณะพิเศษที่สำคัญในยุคนี้ ฟังดีๆนะฮะลักษณะพิเศษที่สำคัญในยุคนี้ คือการปรับปรุงตัวเองเกี่ยวกับเรื่องความรู้ให้เท่าทัน นะอย่างที่ผมบอกนะครับคุณนะความรู้ของวันนี้มันจะกลายเป็นเรื่องเก่าในวันพรุ่งนี้ทันทีปฏิทินของปีที่แล้วใช้ไม่ได้กับปีนี้ อาหารที่เรากินเมื่อปีที่แล้ว เราไม่ได้อิ่มมาถึงปีนี้ เรื่องของเมื่อวานมาใช้กับวันนี้ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นคุณสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคุณจำเป็นมากที่ต้องรู้เท่าทันและก็ปรับเปลี่ยนตัวเองนะฮะให้ทันการให้ทันเวลามิฉะนั้นแล้วคุณอาจจะตกขบวนได้ <coughs> เพื่อนๆครับไดโนเสาร์เนี่ยทำไมมันถึงตายฮะ เพราะว่า มันไม่รู้จักปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณฮะวันนี้ วันนี้ลิเกเล่นไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นนักร้อง ใช่ไหมฮะวันนี้ขับเครื่องบินไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนไปเป็นขับแก๊ป นะฮะวันนี้เป็นแอร์โฮสเตสไม่ได้ก็ต้องขายของออนไลน์คือเราถ้าเรายังต้องการมีลมหายใจอยู่และมีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับมันจำเป็นมากครับคุณครับเขาบอกว่าเราจะประสบผลสำเร็จไม่ได้ด้วยการกระทำครับไม่ใช่ด้วยคำว่าฉันจะทำนะฮะคุณครับถ้าคุณแค่ฉันจะทำแต่คุณไม่ได้ทำมันไม่มีคำว่าสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิตเราอย่างแน่นอน ดังนั้นมีอีกห้าข้อที่ผมอยากจะฝากไว้ใน อี พี แปด วันนี้เนี่ย ข้อที่หนึ่งนะครับในยี่สิบสามปีที่ผ่านมาผมก็สะสมเป็นเรื่องราวเรื่องราวเรื่องราวในแต่ละวันแต่ละวันมาเนี่ยผมก็ค่อยๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ยครับเขาบอกว่าเรื่องแรกเลยที่ผมอยากจะบอกคือความดี คุณรู้ไหมฮะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่แขวนอยู่บนคอเราเนี่ย คุณรู้ไหมมันศักดิ์สิทธิ์เพราะอะไร มันศักดิ์สิทธิ์เพราะคนแขวนนะ มันไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์เพราะวัตถุที่ประกอบขึ้นมาเป็นองค์พระให้เราเลย คุณรู้ไหมถ้า ตอนที่คุณพ่อผมคุณแม่คุณพ่อแม่ผมเสียเนี่ยผมตัดเสื้อของเขานะครับตัดชายเสื้อของเขา เอามาเลี่ยมกรอบเราก็แขวนได้ก็เป็นสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นคุณครับมันไม่จำเป็นว่าพระเครื่องต้องเป็นแสนเป็นล้านเป็นสิบล้านเป็นร้อยล้านแล้วแขวนแล้วจะศักดิ์สิทธิ์แต่ถ้าคนมันสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะศักดิ์สิทธิ์นั้นมันอยู่ที่ตัวเราแขวนเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนดีเราทำดีคุณครับผียังคุ้มเลยนะฮะเพราะฉะนั้นคุณครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะมันเกิดขึ้นจากตัวเราการกระทำของเราความคิดของเราคำพูดของเรามันทำให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเรามาก คุณจะสังเกตไหมบางคนเนี่ยนะครับโอ้เดินมานี่ออร่ามาเต็มเลยนะฮะเพราะอะไรฮะเพราะเขาเป็นคนดี นะครับมีคนศรัทธามีคนกราบไหว้มีคนชื่นชมมีคนยกย่องมีคนสรรเสริญเดินมามีแต่หลบมีแต่คนหลบทางให้ยกมือไหว้สวัสดีครับสวัสดีครับแต่บางคนเนี่ยครับไม่มีเลยเพราะนั้นคุณจะกลายเป็นคนไม่ศักดิ์สิทธิ์เลยให้คุณแขวนผ้าเป็นร้อยล้านมันก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์หรอกครับ อันที่สองเขาบอกว่า คุณจะต้องมีความพยายาม คุณรู้ไหมตอนที่ผมทำซูเรียแล้วผมมีปัญหามากมายเกิดขึ้นในระหว่างนั้นเนี่ย ผมอยากจะบอกเลยว่าตอนนั้นหัวใจผมเนี่ยแตกสลายมาก หัวใจมีดวงเดียวนะครับ พยายามอย่ายัดเยียดเรื่องราวมากมายให้มันเกินไปเดี๋ยววันหนึ่งมันรับไม่ไหวมันจะแตกสลาย ผมใช้ความอดทนและก็ความพยายามครับในการที่จะเป็นเข็มเล่มหนึ่งที่มาเย็บหัวใจที่แตกสลายดวงนั้นให้มันกลับคืนสภาพ ถึงแม้มันจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่มันก็ยังใช้หายใจและก็ใช้เต้นได้นะครับแล้วทุกวันนี้มันก็ยังมีบาดแผลของสิ่งนั้นๆที่ให้เป็นความทรงจำกับเราไว้ เพราะฉะนั้นคุณครับความพยายามเป็นเรื่องสำคัญมันเหมือนอะไรฮะมันเหมือนต้นไม้ต้นหนึ่งครับที่มันขึ้นนะแล้วมันมีหินนะมาบังต้นไม้ คุณไหมถ้าหินมามาทับต้นไม้ ต้นไม้ตายไหมฮะต้นไม้ไม่ตายนะต้นไม้มันจะหาวิธีการเซาะแซะแซะแซะไซจนหินต้นแตกไปเลย เขาบอกถ้าเราพยายามเท่าไหร่เนี่ยนะครับเราไม่สนใจเลยรูเท่ารูเข็มถ้าเราจะไปสักอย่างเราก็ต้องไปให้มันได้ มันอยู่ที่ความพยายามของเรา วันนี้คุณอยากจะประสบผลสำเร็จธุรกิจซูเลียนนะครับ แต่คุณได้พูดแค่ว่าฉันจะทำฉันจะทำฉันจะทำฉันจะมีวันนี้ที่ดีกว่าแต่คุณไม่ทำอะไรเลยอ่ะ แล้วสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะใช่ไหมฮะคนเราต้องมีความพยายามครับ นะฮะถ้าคุณไม่มีคำว่าพยายามคุณไม่มีคำว่าสำเร็จอย่างแน่นอน อันที่สามเขาบอกว่าเกิดเป็นคนต้องไม่มีกับไม่มีคำว่าประมาท นักชกแชมป์โลกทุกคนเนี่ยนะครับ คุณจะเป็นนักชกแชมป์โลกไม่ได้เลยถ้าคุณประมาทคู่ต่อสู้อันนี้เรื่องสำคัญเลยนะ เพราะฉะนั้นคู่ต่อสู้เนี่ยนะครับคุณยิ่งอยู่บนสังเวียนนะมันเหมือนเสวียงชีวิตเนี่ยครับถ้าคุณประมาทเมื่อไหร่แล้วคุณคุณคุณประมาทคู่ต่อสู้เมื่อไหร่คุณจะโดนชกล้มทันทีเลยอ่า เค ที โอ แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นคุณครับสำคัญมากถ้าคุณไม่อยากจะให้ใครน็อกคุณกลางสังเวียนแล้วก็คุณต้องไม่ประมาทเช่นเดียวกันการทำธุรกิจหรือการที่จะดำรงชีวิตอยู่เนี่ยถ้าคุณปล่อยให้ชีวิตคุณประมาทนะครับ เสพยาบ้าค้ายาอีทำแต่สิ่งที่ไม่ดีนะครับคดโกงเขามีเจตนาร้ายมุ่งเยอะแยะมากมายสิ่งเหล่านี้แน่นอนครับถ้าคุณประมาทกับชีวิตเนี่ยวันหนึ่งมันจะตามมาหาคุณอย่างแน่นอนผมเคยพูดเสมอๆเลย นะครับก็บอกเวรกรรมเนี่ยตามคนไม่ผิดเลยนะครับเขาแม่นกว่า จี พี เอส อีกยังไงคุณนอนอยู่เขาก็ตามไปหาคุณได้อย่างแน่นอนนะครับอ่าอันที่สามแล้วอันที่สี่เขาบอกว่าสภาพแวดล้อมเป็นเรื่องสำคัญมากครับคุณครับ วิสัยของเถาวัลย์ จำนะฮะวิสัยของเถาวัลย์ไม่เคยพันต้นไม้ที่ห่างไกล มันจะพันต้นไม้ที่ใกล้ๆมัน <coughs> นั่นหมายความว่าคุณอยู่ใกล้คนแบบไหนคุณก็จะเป็นคนแบบนั้นนะฮะคุณอยู่ใกล้คนดี คุณก็จะได้รับรังสีแห่งความดีออร่าแห่งความดี คุณใกล้คนชั่วนะครับรังสีแห่งความมืดมนนะครับรังสีแห่งความหม่นหมองมันก็จะครอบงำคุณอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นคุณครับในวันในวันนี้ในเมืองไทยเนี่ยมันมีธุรกิจทั้งทั้งถูกต้องไม่ถูกต้องทั้งสีเทาสีดำนะครับอยู่ที่คุณจะเลือกคุณครับ เราจะเลือกอะไรให้กับชีวิตของเรานั่นเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะครับเป็นเรื่องสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นคุณถ้าเราจะเลือกจงเลือกสิ่งที่ดีครับถ้ามันมีเจตนาที่ต้องหลอกลวงคนแล้วเนี่ยเราอย่าทำเลยบาปกรรมผมเคยพูดเสมอๆนะครับเมื่อบาปมันมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้มาโดนเราคนเดียวนะมันจะโดนลูกหลานเราไปด้วยแล้ววันหนึ่งเราจะนั่งเศร้าเสียใจว่าฉันไม่น่าทำแบบนี้เลยเพราะฉันทำแบบนี้ลูกหลานฉันก็เลยต้องมารับบุญรับบาปกับฉันไปด้วยนะครับอ่าอันที่สี่ละอันที่ห้าเขาบอกว่า เราเกิดมา ไม่ได้เพื่อรอให้คนอื่นมาบอกว่าเรามีค่า เราเกิดมาเมื่อใช่ไม่ใช่จำรอให้คนอื่นบอกว่าเรามีค่าเราต้องสร้างค่าให้ตัวเราเองคุณครับมันไม่สนแล้วก็ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องอยู่หน้าแถวอยู่แถวหน้าหรืออยู่ปลายแถวหรือกลางแถวหรืออยู่ก้นแถวนะครับอยู่ตรงไหนของแถวถ้าคุณมีค่าคุณก็มีค่าคุณครับเพชรนะมันอยู่ตรงไหนมันก็คือเพชรอ่าอ่าเพชรนิลจินดาอยู่ตรงไหนมันก็มีค่าของมันอยู่แล้วนะฮะก้อนอิฐก้อนกรวดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนมันก็ไม่มีค่าให้มันมาประดับเป็นแหวนเป็นเครื่องประดับมันก็ไม่มีค่าถ้ามันเป็นแค่ก้อนอิฐก้อนกรวดที่เราสาสามารถที่จะหยิบฉวยตรงไหนได้จากข้างถนนนะฮะเพราะฉะนั้นคุณครับ คุณจะอยู่ตรงไหนมันไม่สำคัญสำคัญว่าตัวคุณเองนั้นมีค่ามากแค่ไหนฮะทีนี้ค่าของเราเนี่ยมันอยู่ที่เรานะครับคุณต้องสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวเราเองนะคุณครับผมก็กำลังจะหกสิบละ ผมพยายามสร้างค่าให้ตัวเองด้วยการที่เราเป็นคนดีเรามีความจริงใจเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ เรามีความหวังดีนะครับแล้วก็ผมเชื่อนะครับว่า นักธุรกิจซูเลียมากมายเลยเนี่ยก็ ต้องการเส้นทางนี้ที่จะประสบผลสำเร็จผมไม่เคยที่จะไม่ไม่ยินดีกับใครเลยที่เขาประสบผลสำเร็จหลายคนได้บ้านหลายคนได้รถหลายคนมีเงินอะไรเงี้ยหลายคนเปลี่ยนแปลงชีวิตได้หลายคนพ่อแม่มีความสุขหลายคนได้พาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวหลายคนได้พาลูกภรรยาไปเมืองนอกอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมผม happy ผมดีใจผมรู้สึกว่า ทุกทุกๆความสุขมันเริ่มต้นจากครอบครัวและคนรอบข้างถ้าคนรอบข้างเรามีความสุขเราก็มีความสุขด้วยเขาถึงบอกว่าคุณครับเราไม่จำเป็นต้องเป็นไอดอลนะครับหรือเป็นฮีโร่ของคนทั้งโลกขอให้เราเป็นแค่ไอดอลและเป็นฮีโร่ของคนในครอบครัวแล้วคนในครอบครัวยิ้มได้ทุกคนเพราะการกระทำของเราเนี่ยมันโคตร happy เลยคุณโคตรมีความสุขเลย <coughs> สุดท้ายที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับเพื่อนๆครับเขาบอกว่า ถ้าเราเหนื่อยเพราะคนอื่นทำให้เราเหนื่อยนะพักผ่อนมันก็หายนะฮะ แต่ถ้ามันเหนื่อยใจอ่ะ มันจะมันจะเหนื่อยมากเลยเพราะฉะนั้นคุณครับ คุณจะต้องรู้ก่อนว่าใคร และเรื่องอะไร ที่เป็นเหตุผลที่ทำให้คุณต้องทุกข์ทรมานใจและก็เจ็บปวด ถ้าไม่อยากจะเหนื่อยใจ คุณก็ต้องไปอยู่กับคนที่เขามุ่งหวังและมาดหมายว่าอยากให้คุณเข้าไปอยู่ในชีวิตของเขาแล้วหยุดอยู่ที่คุณ นะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเรารู้สึกว่าเราอยู่กับใครแล้วมันเหนื่อยอ่ะเราก็ถอยหลังออกมาดีกว่าใช่ไหมฮะเอ่อเราไม่จำเป็นว่าจะต้องรวยมากหรือว่ามีอะไรเยอะแยะมากมายอยู่กับคนคนนั้นแล้วเรามีความสุขเรามีรอยยิ้มเรามีความหวังเรารู้สึกว่าชีวิตเราเราเรา happy นะครับผมว่าโอเคนะเพราะฉะนั้นเรา ถ้าเรามีความสุขเนี่ยเขาบอกความสุขมันเป็นเรื่องง่ายๆมันอยู่ที่สิ่งที่เรามุมมองของเรานะครับไม่ใช่สิ่งที่เรามี ถ้าถ้าถ้าคุณมีรถเบนซ์นะครับคุณมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านแต่คุณไม่มีความสุขเลยอ่ะสามีไปนู่นภรรยาไปนี่นะฮะเพราะฉะนั้นคุณครับผมอยากจะบอกสุภาพสตรีนะคุณจงจำไว้เลยนะครับ ต้นงิ้วไม่ใช่สไลเดอร์นะฮะ นรกก็ไม่ใช่สถานที่ช้อปปิ้งเพราะนั้นไม่ต้องไป อีกทีนะฮะ ต้นงิ้วไม่ใช่สไลเดอร์นะฮะ นรกก็ไม่ใช่สถานที่ช้อปปิ้งเพราะนั้นไม่ต้องไป ถ้าคุณทำดีคุณไม่ได้ไปแถวนั้นแน่อ่าแต่ถ้าคุณทำไม่ดีคุณได้ไปแถวนั้นแน่เลยคุณคงได้เป็นสไลเดอร์บนต้นงิ้วแน่เลยหรือไม่ก็ไปเดินช้อปปิ้งในนรกแน่นอนเลยเพราะฉะนั้นคุณครับอยู่ตรงไหนแล้วเรามีความสุขเราไม่เหนื่อยจงอยู่ตรงนั้นเถอะครับผมเชื่อว่าซูเลียนเป็นสถานที่ที่หนึ่งที่ทำให้คุณอยู่แล้วมีความสุขนะครับ เราอาจจะไม่ได้รวยทันควันในวันพรุ่งนี้นะ แต่เราก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเราเพียรพยายามมันนะครับพวก binary แชร์ลูกโซ่เนี่ยครับเขาเนรมิตคุณได้ในภายใน หนึ่งถึงสอง เดือน แต่ว่าจากจากนั้นไป คุณจะได้รับสิ่งที่คุณทำไว้มากมายนะครับคุณรู้ไหม ผมยอมตายไปนะ แล้วผมตายอย่างมีความสุขดีกว่าผมตายไปพร้อมกับคำสาปแช่ง นะครับไอ้นี่มันโกงเขามันเจตนาร้ายมันนู่นนั่นนี่นะครับมันทำไมอยู่นานเหลือเกินมันสมควรจะตายไปนานแล้วโอ้โหถ้าเราตายไปพร้อมความสาปแช่งนะชีวิตเราไม่มีความสุขอย่างแน่นอนเพราะนั้นนะครับอย่าลืมนะครับต้นงิ้วไม่ใช่สไลเดอร์นรกไม่ใช่สถานที่ช้อปปิ้งไม่ต้องไปนะครับทำซูเลียนอย่างมีความสุขครับ ยี่สิบสาม ปีกับการทำซูเลียนผมมีความสุขที่ผมเห็นทุกคนมีความสุขนะครับผมเห็นทุกคนมีความหวังมีอนาคตมีกำลังใจผมก็ happy ครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเราขึ้นบันไดก็ยังต้องค่อยๆขึ้นทีละก้าวเลยเราจะกระโดดข้ามทีเดียวเนี่ยเดี๋ยวตกมาจะแข้งขาหักซะเปล่าๆนะครับอย่ารีบร้อนครับใจเย็นทุกอย่างในชีวิตไม่มีทางลัดครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้าผมมีทางลัดเนี่ยผมไม่ต้องทำถึงยี่สิบสามปีแล้วครับผมไม่รวยตั้งแต่ปีแรกไปแล้วล่ะแต่ทำไมล่ะฮะเพราะคุณอย่ามองว่าวันนี้ผมวันนี้คุณต้องดูก่อนว่าวันที่ผมหาและผมทุ่มเทหามันอ่ะผมเหนื่อยแค่ไหนอย่างไรแต่เหนื่อยแล้วโคตรคุ้มเพราะทำซูเลียนนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับ อี พี แปด ในวันนี้นะครับ ผมอาจจะแต่งตัววัยรุ่นไปนิดนึงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าเราจะไม่ยอมแก่เราจะไม่ให้อายุซึ่งเป็นตัวเป็นตัวเลขเนี่ยมาฉุดเราเพราะนั้นใจเราจะหนุ่มโคตรหนุ่มอยู่เสมอแล้วเราจะทำให้รู้สึกเราชีวิตเรามีพลังและมีความหวังนะครับอ่าเพราะนั้นลูกหลานผมโตมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าผมจะแก่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะนั่นกันเพราะนั้นเราจะหยุดความแก่ไว้เราจะรอลูกหลานเราโตและดูความสำเร็จของลูกหลานของเราคุณครับถ้าชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือไม่ก็สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับให้กำลังใจกับผู้สูงอายุสักคนหนึ่งขอบคุณนะครับแล้วเราพบกัน อี พี เก้า ครับในเดือนหน้าแล้วนะครับขอบคุณมากๆเลยครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับจงเชื่อมั่นในพลังออกซิเจน หากคุณไม่หยุดก้าว ระยะทางของต้นทาง จนถึงปลายทาง จะค่อยๆสั้นและแคบลงเรื่อยๆเรื่อยๆ